เรามาทำกระทงพรุ่งนี้วันกระทงแล้วนะคะ ตอนนั้นเรามาพบเจอกันเราอยู่ในบ้านนะคะ เออวันนี้โชคดีอยู่นะคะ
โอเค
แมวออกลูก
เอาละ
เออวันนี้ทำกระทงของเด็กนะคะ
เกี่ยวกันปะเนี่ย
เป็นแบบนี้ค่ะ หนูทำมาแล้วค่ะ
อ๋อ
ยังไม่เสร็จนะคะ ขั้นตอนขั้นตอนแรกพวกเราก็ยังไม่ได้ดูนะคะแต่ของแม่หนูก็เป็นแบบนี้แหละ
อ๋อ
อ่ะคุณแม่คะให้ดูหน่อยค่ะ อันนี้คลิปคลิปคลิปคุณแม่กับลูกนะคะ เข้าใจไหมคะ อย่าลืมพูดว่ากดกระดิ่งติ๊งๆนะคะ นี่ของแม่จะสวยกว่านี้ เพราะว่าอันนี้ ใบอันนี้อาจจะทำจากใบเตยพรุ่งพรุ่งนี้ตอนเช้าหนูจะไปขายกระทงนะคะ อยู่ท่าวัดพระธาตุค่ะ อ่ะ อยู่วัดพระธาตุมีน้ำน้ำมันเป็นน้ำไหลคลอง มันเป็นน้ำคลองหนูก็เลยว่าจะ ไป ลอยกระทงนะคะ อ่านค่ะ คุณแม่ก็พูดบ้างนะคะ
มาทำด้วยกัน
นี่มาดูเราทำเลยค่ะ หนูไม่ค่อยพูดเยอะนะคะ คุณแม่คะขอยืมใกล้ๆหน่อยค่ะ นี่ อันนี้เดี๋ยวจะสอนการ ใครที่ยังไม่รู้ว่าทำแบบนี้นะคะ เนี่ย ทำให้มันเหมือน อุ้ย ทำแบบนี้นะคะ พับลงมาแบบนี้ พับทับกันแบบนี้ ให้มันเป็นเกลียวๆแบบนี้นะคะ นี่ แล้วเรา เราก็จะใช้นิ้วชี้ไปไว้ตรงนี้ และเอาแบบนี้นะคะ แล้วก็ดันนิ้วชี้เข้ามาแบบนี้ นี่เราก็ได้แบบนี้แล้วค่ะ แล้วเราก็มาติดตรงนี้นะ ใช้ตะปูเข็มอันเล็กๆนะคะ แต่คนที่ทำตะปูเข็มเล็กๆเนี่ย ต้องระวังนะคะ มันจะปักมือค่ะ เพราะมันเล็กมาก แล้วก็ห้ามทำหล่นด้วยนะคะ ไม่งั้น คนมาเหยียบแล้วมันจะ ก็คือว่า มัน จะ ปักเท้านะคะ อ่าตะปูเข็มเนี่ยระวังเลยค่ะ อ่ะตอนนี้เราก็ได้แบบนี้แล้วค่ะ <laughs> ของเด็กนะคะแบบนี้ อ่าเราจะทำเป็นรูปพญานาคก็ได้นะคะ แล้วแต่คนอื่นนะคะ ดูของแม่หนูบ้างนะคะ อย่าดูแต่หนูมากนะคะ <laughs> แม่หนูจะทำเป็นรูปพญานาคนะ เห็นไหมคะ
อืม
แม่ก็พูดบ้างนะคะ อธิบายให้ท่านผู้ชมฟังก็ได้นะ
ไปเอาดอกปีบให้แม่หน่อยไป
ดอกปีบ เอ้าทำไมทำไมเขา
ปีบ และดอกกาสะลองค่ะ กลิ่นหอม
รู้ไหมคะว่ามันกลิ่นหอมยังไงเพราะว่าอันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรนะคะ
ดอกปีบ
บีบหรืออีกประเภทหนึ่งเรียกว่าดอกกาสะลองหอมมากเลยค่ะได้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้มาบ้านบ้านริมโขงที่นี่นะคะ
ดอกปีบดอก
โอ้โห หนูว่าแวะไปเก็บทุกวันนะคะดอกกาสะลองหรือ
จะอยู่ริมโขง
เรียกว่าดอกปีบ นะคะ
มีกลิ่นหอม
ดอกปีบ หอมค่ะลองฟังคุณแม่หนูพูดดูค่ะ
มาใส่กระทง ลอยกระ
เตยนะคะแล้วก็มาทำแบบนี้ได้เลยค่ะหรือจะเอามาทำไว้เป็นเอวแบบนี้นะคะ
อันนี้เป็นกระทงเตยหอม
นี่ ใบเตยนะคะที่บ้านหนูมีเยอะเลยค่ะเต็ม นี่ค่ะ
เรียกใบเตยหอม
มีใบเตยและก็ ใบตองนะคะส่วนที่เหลือก็จะเป็นดอกปีบหรือดอกกาสะลองและธูปเทียนตะปูแล้วก็ดอกกาสะลองและธูปเทียนทั้งหลายในนี้นะคะนี่ธูปโอธูปอยู่นี่เทียนอยู่นี่แล้วก็เข็มอันนี้นะคะนี่ เข็มอันนี้เราโชว์ดูแล้ว ตาเปิ้ลอยู่นะคะ อ่านี่ แล้วก็มีอันนี้ส่วนที่เราทำนะคะ อ่าลองมาฟังคุณแม่หนูพูดดูเลยค่ะ
อันนี้ก็ทำอย่างตั้งใจ
ทำอย่างตั้งใจคลิปนี้ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะคะนี่ค่ะของส่วนของหนูนะคะ จะทำเป็น เป็นรูปพญานาคนะคะหนูไม่ค่อยเก่งพญานาคเท่าไหร่นะคะแต่ว่าในงานศิลปะของหนูชอบทำนะคะการทำลอยกระทงค่ะ นี่ แล้วมีเข็มอันนี้ด้วยนะคะ โอ้นี่ไงเข็มเป็นของไม้จิ้มฟันแต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ใช้มาจิ้มฟันนะคะ เอามาสำหรับลอยกระทงค่ะ ปักลอยกระทงนี่ทำแบบนี้กระทงเราทำมาแล้วนะคะทำให้มันปลายแหลมแล้วก็เอาแม็ก หนีบนะคะนี่แบบนี้ เก่งเรื่องพญานาคเท่าไหร่ค่ะ หนูไม่ได้เก่งมากนะคะ นี่แล้วสอดเข้าไประวังนะคะมันแหลม อืม นี่แล้วก็เสียบเข้าไปค่ะ ยืดตัวพญานาคขึ้นมาหน่อย คุณแม่คะดูของหนูสิคะ
อืม
ใส่ดอกปีบกาสะลองคุณแม่นำเสนอเลยค่ะ อ๋อคุณแม่ตั้งใจนะคะหนูรู้ค่ะ ต่อไปเราก็เอาอันนี้แม็ก นี่ค่ะแล้วเราถ้ามันเป็นแบบนี้นะคะนี่ถ้ามันเป็นแบบใบตองแบบนี้อ่ะใบตองยืดๆแบบนี้แล้วก็สามารถตัดแบบนี้แต่นำตอนนำเสนอเราก็ตัดมาครึ่งแบบนี้แล้วก็มาตัดเงียบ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 ให้มันให้มันเป็นรูปวงรีนะคะแต่พอตัดออกมามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะให้เอาได้ให้ส่วนพอประมาณนะคะ ไม่ต้องเอาใหญ่มากนะคะ นี่แล้วก็ใช้ เข็มเล็กๆอันเล็กอะเข็มเล็กๆแบบนี้ปักลงไปนะคะ เอาไปแทบ อันตรงนี้ ปักลงไปค่ะ นี่ ปักลงไป อ่ะ ปักหลายเข็มอยู่นะคะ เข็มอันนี้ระวังนะคะมันมันจะแทงมือได้นะคะสำหรับเด็กที่ทำแต่หนูฝึกมานานแล้ว
ยังไม่ได้ใส่ดอกไม้ กระทงเตยหอม
อ๋อ ต้องเอาของหอมๆไปบูชาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอ้ยเข็มอันนี้จะหมดแล้วนะนี่
ใส่ดอกไม้ต่างๆ
คุณแม่จะทำกี่อันเหรอคะ ฮะ
ทำอีก
หลายอันอยู่ นี่ ต้น ต้นกล้วยอ่ะเราตัดมาแล้วนะคะ อันนี้ค่ะอันนี้ก็คือ ต้นต้นกล้วยนะคะ อ่าเป็นกองเลยค่ะนี่เพราะ เพราะว่าตัดมาให้เยอะได้เยอะๆอันละยี่สิบนะคะไปขายมาค่ะ แต่พอหนูไปขายอ่ะ หนูจะไปขายตอนเช้านะคะไปไปใส่ดอกไม้อยู่ที่นั่นนะคะรอดูตอนต่อไปตอนที่ว่าใส่ดอกไม้ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะไปดูตอนใส่ดอกไม้ด้วยค่ะวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะแล้วก็ไป ชมคลิปคลิปต่อไปที่ว่าเราจะไปขายกระทงเพราะว่าเราจะใส่ดอกไม้อันนี้ค่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ